เดี๋ยววันนี้เรามาสำรวจเส้นทางกันนะครับ จะพาลูกค้ามาคาราวาน MU-X เราก็จะพาลูกค้ามาแวะตรงนี้ด้วย วัด ตรงนี้เห็นเขาว่าเป็นวัดที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ประเทศอินเดียนะ มาประดิษฐานชั่วคราวนะครับ คนมาเยอะนะ แล้วก็บริเวณวัดเนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนิดหนึ่ง ด้านในก็จะมีองค์พระนะครับ ประดิษฐานไว้ มีฝั่งด้านหน้าจะมีปิดทองนะครับ ปิดทององค์พระด้วย
เพราะว่าจะมีคนนั้นจะเข้ามาแก้ใบ ดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยมันจะต้องตามใบซองไม่ใช่ตาม เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเข้ามาคิดดอกเบี้ย
นี่ก็จะเป็นด้านข้างของพระอุโบสถนะครับ โอ้สวยเลยแหละ ที่จอดรถถามว่าเยอะไหม ก็ถ้ามีช่วงเทศกาลก็อาจจะไม่พอนะครับ แต่ถ้าปกติแบบนี้ก็ได้นะ ยังมีที่ว่างให้จอดหอระฆังฝั่งนี้ โอ้สวยมากเลย ฝั่งนู้นจะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ให้เรา น่าจะไม่น่าจะมีจำหน่าย น่าจะเป็นมีตู้บริจาคตั้งอยู่แล้วแต่ ก็เรียกว่าแล้วแต่ศรัทธา คาถาบูชาพระพรหม ฝั่งนี้เป็นศาลตายาย ก็จะมีคำบูชาให้พร้อมนะนี่ ในวัดนี้ถือว่าเงียบสงบเลยแหละ เป็นเขตอภัยทานนะครับ ห้ามจับสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำห้ามหมดแหละ เนี่ยก็จะมีให้ บูชาพระราหู ธูป8ดอก ดอกไม้5ดอก ก็ตามกำลังศรัทธา ทางวัดมีให้ครบ วัดมหานวารามพระอารามหลวง วัดป่าใหญ่พระเจ้าอินแปง อันนี้ก็จะเป็นบทสวดนะครับ ธูปก็อยู่ตรงนี้ ตะเกียงน้ำมัน ทำมาสวยมากนะครับ เรียกว่าวิจิตรงดงามกันเลยทีเดียวนี่ ปีที่สักการะนะครับ ก็จะมีให้ว่าปีกุนต้องสักการะ องค์ไหนนะครับ ปีจอสักการะองค์ไหน มีครบเลย ก่อเจดีย์ทราย ฝั่งนี้เต็นท์อำนวยการนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนิดนึงนะ ต้องถอยไปไกลนิดนึงนะครับ ถึงจะได้รูปเต็มๆสวยๆ เพราะว่า ตัววัดเองเนี่ย ตัวพระอุโบสถเองเนี่ย ค่อนข้างถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็สูง เรียบร้อยเราก็ได้รูปแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อื่นต่อ วันนี้เราไปเขื่อนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาลูกค้ามา